ขั้นตอนที่สองนี่แมนวิธีการใส่งานนะวิธีการใส่งานหรือว่าเป็นแนะนำโครงสร้างของแอ p ไคลมัสเตอร์นะตัวนี้เนาะก็คือตัวตัวตัวนี้นะตัวชีดำดนี่เนาะตัวนี้เขาเอิ้นวามอนิเตอร์เนาะเป็นบอลแสดงผลนะสำหรับตัวนี้เนาะตัวมันเป็นวงวนนี่ตัวนี้จะเป็นสุดคคำสั่งจะเปลี่ยนชุดคคำสั่งต่างๆที่ว่าเราจะได้ใส่ มันจะมียูมีเดียแล้วก็โอดิโอนะเนาะเรคคอร์ดนะมันจะเป็นตัวยอ่อก็คือ r e c เนาะย่อมาจากเรคคอร์ดนนเนาะก็คือเป็นการนะบันทึกเสียงแบบสดเนาะแล้วก็มีเลเยอร์แล้วนกะ็ตัวลวมนี้ตัวลวมนี้เขาเอื้อนว่าไทาม์ไลน์ไทม์ไลน์นี่ก็คือเป็นบอนที่ว่าเขาจะเอาหู่ภาพหรือว่าเอาวิดีโอหรือว่าเอาเสียงเนาะเอามาวางไว้เพื่อว่าเขาจะทำการตัดตอ่อเนาะก็คือเขา ทุกอย่างที่ว่าเราเอามาใส่เป็นผูเป็นอย่างต่างๆเลยมันจะยูนีมันจะอยู่บนี้ก็คือตัวเส้นสีเดีนี่จะเป็นทุดเหลื่อมต้นนะวิดีโอเขาจะมาเหลื่อมต้นอยู่นี่ตลอดนะวิดีโอเขาจะมาเหลื่อมต้นอยู่นี่ตลอดตอนนี้เขามาเหลื่อมไปเอาวิดีโอหรือเอารูปภาพเข้ามาบ้างเนาะหนึ่งเนาะถ้าเขาสิไปเอาวิดีโอหรือว่าเอาคูิปภาพเข้ามาใช้งานเนาะให้เข้าเข้ามามีเดียนี่นะคือตอนนี้นี่ เมนูอื่นมันจะใส่งานบทันได้เนาะก็คือมันจะใส่งานได้แต่เมนูเดียวนี่ก็คือมีเดียนี่เนาะหลังจากนั้นคลิกเข้าไปมีเดียคลิกเข้ามามีเดียปุ๊บเนาะมันจะมีอหนึ่งสองสามห้าหกเนาะตอนนี้ของข้าพเจ้ามี6กอันเนาะของทางอื่นอาจจะมีบ่า็แต่หลายเนาะมันจะมีบาก์กายบ่าเป็นอย่างตัวนี้ตัวยูบันเทิงนี่นะมันเป็นนวาแบบนาตัวค้างรูปภาพที่ว่ามันซ้อนกันอยู่ที่สองอันนะ ถ้าเราต้องการอยากจะเห็นแต่เฉพาะรูปภาพเนาะเราเราคลิกที่นี่บัดนึงเนาะถ้าจะเราอยากเห็นแต่เฉพาะรูปภาพให้มาคลิกเข้าเลือกตัวนี้เนาะตัวรูปภาพที่ว่ามันเป็นคืออันน่ะผู้ละมีดวงตะแว่นนี่นะคลิกที่นี่ปึ๊บมันสิเห็นแต่เฉพาะรูปภาพอยู่ในโทรศัพท์เราเนาะคือวิดีโอมันจะบ่เห็นเนาะมันจะเสื่อมไว้เนาะแต่ถ้าเราอยากเห็นจะอยากได้แต่เฉพาะวิดีโอเนาะให้คลิกเข้าบนเก่าเนาะแล้วให้มาเลือกตัวรูปนี้เนะเลือกตัวรูปนี้ แล้วมันสิเห็นแต่วิดีโอนะมันจะเห็นแต่วิดีโอถ้าเฮาอยากเห็นทั้งหมดก็เลือกตัวทั้งอีสตนี่นตัวเทิงนี่นะมันจะเห็นทั้งหมดทั้งวิดีโอทั้งบานอย่างมันก็จะปนกันอยู่นี่เนาะครับโอเคที่นี่ข้าพเจ้าจะขอเอาเป็นวิดีโอก่อนเนาะข้าพเจ้าติก๊กปั้นหนึ่งนั้นมาเลือกเอาตัวรูปนี้นะตัววิดีโอนี่ปึ๊บเฮามันจะมีโฟลเดอร์นะโฟลเดอร์ที่ว่ามีวิดีโออยู่ในนี่เฮาคลิกเข้าไปปั้นเ่ง วิดีโอทั้งหมดที่บ่าเขามีมันจะมาโชว์อยู่นี่เนาะตอนนี้ข้าพเจ้าจะเอามาจากสองสาววิดีโอทดลองเมืองนอะ,อะโอเคนะหลังจากเขาเลือกวิดีโอหรือว่าเลือกรูปภาพที่เขาต้องการมาแล้วเนาะเขาคลิกบ้าเดียวเนาะเขาสิเอาตัวใดเขาคลิกคลิกบ้าเดียวแล้วมันจะแหลนแหล,น,ลน,น่งมาอยู่หลุมนี่เห็นไหมันจะแหล่นลงมาอยู่หลุมนี่นะเขาต้องการเพิ่มอีกเขาก็กดเข้าไปอีกเนี่ยมันจะแหลนนลงมาต่อท้ายตลอนเนาะ มันต้องกดหลายเธอขั้นท้ากดหลายเธอครัมันจะมาวิดีโอเดียวมันจะมาซ้อนกันหลายอันนะให้กดแต่บ้าเดียวแล้วก็พอนะมันจะลงมาอย่นี้ให้เขากดบ้าเดียวนะกดบ้าเดียวขั้นกดหลายเธอเนี่ยมันจะอ่าวีวิดีโอตัวเดียวเนี่ยมาซ้อนซ้อนกันอะย่นี้หลายเอที่ซื้อนะให้กดบ้าเดียวแล้วก็พอมันจะเรียนลงมาอยู่รูมนี้แหละนะหลังจากเขาพอแล้วนะพอแล้วเอาเลือกเอาวิดีโอหรือว่ารูปภาพมาพอแล้วนะเอามาพอแล้วแหละืบอนี้ก็กดกลับบ้าจะนี่นะ กดกาบกบาทตัวนี้ออกไปเนาะมันจะหายออาไปนี่ก็คือตอนนี้เนาะวิดีโอของเฮาขนาดมันจะมันจะยูมเส้นสีแดงจะอยู่ทางท้ายวิดีโอเนาะก็คือคือบอกไปทำยึดเมื่อกี้เห็นเหรเนาวาวิดีโอของเขาขน่ดเหลื่อมต้นมันจะอยู่นี่ยู่บนเส้นสีแดงนี่ตัวตัวแดงนี่มันจะง่ายกว่าได้เนาะคือเขาต้องดึงวิดีโอเขาคืนมาเดึนวิดีโอเขาคืนมานะจุดเหลื่อมต้นจะอยู่นี่ตลอดจุดเหลื่อมต้นจะยูนี่ตลอดเนอะเขาลองเล่นเบิ่งเนะ ถ้าเขาต้องการเล่นเบิ่งให้ก้ดตัวนี้เนาะตัวลูกศรน,นี่ตัวนะเป็นสามเหลี่ยมนี้ป Design, ึ๊บมันจะเปลี่ยนแบบนี้ก็คือจุดเหลื่อมต้นมันจะยูนีตลอดจุดเหลื่อมต้นมันจะยูนีตลอดโอเคตัวนี้มันขั้นตอนการเอาวิดีโอหรือว่าเอารูปภาพเข้ามาใช้งานนะตัวนี้มันขั้นตอนการเอาวิดีโอหรือว่าเอารูปภาพเข้ามาใช้งานเนะ ก็จะมีประมาณนี้การขยายขยายไทยม์ไลน์ให้มันอ่าให้มันน้อยเข้าแล้วก็ใหญ่ออกเนาะก็คือตัวนี้เห็นนะตัวนี้อันไทม์ไลน์ตัวนี้เนาะเฮาสามารถที่ว่าจะถ้าเฮาเอาเฮาเอาวิดีโอมาหลายเนาะมันจะเงาเห็นบะมันจะเงาไปจังซี่เห็นนะเฮาต้องการที่มาจะยัดมันเข้าให้มันน้อยให้มันเห็นเห็นเมดเนาะให้เฮาเอามือสองนิ้วของเขาเนาะมา มาวางไว้บนทา์ไล์ฮันแล้วก็พุบเข้าพุบเข้าพุบเข้านะเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนาะเขาเอามือสองนิ้วเขามาใช้บนทา์ไล่์ล้วก็เขาก็พุบมันเข้าหากันนะพุบมันเข้าหากันแบบนี้เนี่ยมันมันเขาก็จะเห็นมดเลยว่าวิดีโอเขายาวเขาใส่เขาจะเห็นมดเวลาแบบนี้เขาจะจัดการไดง่ายเนาะถ้าเขาต้องการให้มันใหญ่ออกเขาก็เอามือสองนิ้วเขาแหละเนาะเอานิ้วซี่กับนิ้วกลางก็ได้หรือว่าผู้ใดถนัดแบบใดก็ได้เนาะหรือว่าเอานิ้วโป้งกับนิ้วซีก็ได้แล้วก็เอามา คลิปไซบอลอันนะไทม์ไลน์ฮะนาะก็เขาก็ยืดออกตูดมือเขาออกจากกันนะนะมันก็จะง่ายออกไปตามความต้องการของเขาและความความเหมาะสมของเขาเขาก็โอเคแล้วเขาก็ปรับแตงไปเลยน,ะ,น,ะ,นะสำหรับขั้นตอนที่สองนี่จะขอจบลงเท่านี้เนาะแล้วเขาพบกันอีกในคลิปต่อไปก็คือจะมาแนะนำวิธีการเอาเอาเสียงเอาอย่างเข้ามา เพิมเติมนะเอาเสียงประกอบเสียงอยังเข้ามานะโอเค